นครขอนแก่น ยามค่ำคืน ปูนปูน ริมทาง ริมทาง ริมทางสเตชัน แม่นบ่ล่ะ
ริมราง
ริมราง <laughs> แม่นสเตชันบ่ล่ะ เห็นแต่ตัวเอสอ่านไปเลย นี่นะคะ เมืองขอนแก่น เพิ่นเอิ้นอีหยังนี่ ศาลหลักเมืองติ งดงาม เฮ็ดหยังก็ได้เด้ ถ้ามีลมหายใจและย่างได้ สิไปซีเรียสหยังกะด้อกะเดี้ยแท้ สิไปนั่งกุมขมับให้เจ้าของเป็นบ้าเฮ็ดหยังเนาะ คิดแต่แนวมันเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขซั้นตั่ว ในเวลาที่เหลืออยู่ ใช้ชีวิตให้มันเป็น เฮ้ย แต่ผู้เพิ่นเลือกอยู่เลือกกินว่าซั่น อยู่อย่างอนามัย ตายก่อนหมู่เนาะ ซุมกินก้อยกินไปทั่วไปทีป เฮ็ดจั่งใด นอนเดิกไปหาเลาะกินเหล้าเดิกดื่นก็บ่เป็นหยัง แข็งแรงเสย ซุมดูแลเจ้าของดีๆ หาแต่แนวเป็นบัดทีนี้ โลกนี้มีอะไรที่แน่นอน นอกจากปัจจุบันและสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรา อยู่กับมันให้มีความสุข โอ้ย ผู้บ่าวคือมีแต่ผู้หล่อๆ แท้ จอดนี่เป็นหยังพ่อใหญ่ เอาขึ้นรถเมือนำแน่ แฮงบ่มีลูกชายอยู่ เขาเลี้ยงใหญ่แล้ว ซื้อเอา <laughs> เขาสิบ่ฆ่าตายซะบ่วะติ หยังก็บ่มีให้เขา